สวัสดีครับ กับผมอดิศรเพียงเกษ สวัสดีตอนเช้าของวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงไปตรงมานะครับ คุยกับอดิศร ผมจั่วหัวเรื่องไว้ว่า ไอ้แฮชแท็กใน Twitter ที่ว่ารัฐบาลขอทานเนี่ย รัฐบาลขอทานใน Twitter มา เทรนมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ทำไมคนถึงเชื่อเช่นนั้นเนี่ยครับ ทั้งๆที่นายกรัฐมนตรี ท่านก็จะทำหนังสือเปิดผนึกธรรมดาธรรมดาเนี่ย ไปหา มหาเศรษฐี ยี่สิบ คน ให้เข้าไป ปรึกษาหารือกัน ที่ทำเนียบรัฐบาล นอกจากนั้นท่านก็จะไปพบกับกลุ่ม ชนต่างๆ กลุ่มธุรกิจขนาดเล็กกลาง ใหญ่ต่อไป ถ้ามองโดยเจตนาดีแล้วนะครับ ก็น่าควรจะสนับสนุนท่าน แต่ทำไมอ่ะ คนถึงออกมาวิพากษ์วิจารณ์กัน อย่างมาก วิพากษ์วิจารณ์ว่า ท่านเป็นรัฐบาลขอทาน โอ้ หนักนะครับ จะเอื้อประโยชน์ให้แก่เจ้าสัวหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมา คนที่ร่ำรวยที่สุดในขณะที่ประชาชนยากจนข้นแค้น ความเหลื่อมล้ำทางสังคมมันห่างกันมาก คนรวยรวยมหาศาล รวยแบบไม่มีที่เก็บครับ แทนที่จะขาดทุนกำไรนี่เพิ่มกำไรขึ้นมามหาศาล โอ้ครับ ปรากฏตามรายชื่อ นายทุนทั้งหลาย เศรษฐีทั้งหลาย โดยเฉพาะอันดับหนึ่ง ซี พี เนี่ยครับ แทบจะทุก เรื่องท่านครอบครองตลาดไปหมดแล้ว หิวก็มายกตัวอย่างเป็นต้นนะครับ หิวก็มาที่เซเว่นอย่างนี้ <laughs> ผมก็เข้าบ่อยนะครับเซเว่น มันไม่ได้เข้าเซเว่นมัน ไม่ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน นะครับ ก็น่าเห็นใจนายกรัฐมนตรีนะ ผมก็เลยบอกว่า เอ๊ะคนเรามัน ดวงซวยจริงๆหรือเปล่า ดวงซวยจริงๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น เกิดจากความศรัทธา เกิดจากความเชื่อมั่นนี่แหละครับ ทำดีเขาก็บอกว่าไม่ดี เพราะความศรัทธาความเชื่อมั่นมันหมดไป มันหมดไปสำหรับท่านแล้ว แน่นอนย้อนอดีตไป ท่าน เข้ามาสู่อำนาจ มันไม่ได้มาเหมือน มันไม่ได้มาปกติเหมือนสสหรือพรรคการเมืองอื่นตามระบอบประชาธิปไตย ท่าน ทำรัฐประหารเอารถถังเอาปืนมาจี้ แล้วก็พยายาม ห่มผ้าเหลืองเป็นพระนะครับ คือคนทำรัฐประหารเนี่ยเขาเรียกตามประมวลกฎหมายอาญา มาตราหนึ่งร้อยสิบสามถือว่าเป็นกบฏนะครับ ตอนหลังได้ ยึดอำนาจเสร็จ เป็นรัฐาธิปัตย์ ศาลฎีกาโน่นครับปีสองห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หก ตัดสินค้ำคอท่านไว้ แล้วก็มาออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ตนเอง เนี่ยมาสู่อำนาจตรงนี้แหละ คนชาวไทยที่เขาเลือกตั้งมาเลือกคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรมา เขาไม่ศรัทธาคุณครับ จนในที่สุดก็มาร่างรัฐธรรมนูญ ปีหกสิบที่เป็นเจ้าปัญหานี่แหละ รัฐธรรมนูญ ซึ่งมีสวสองร้อยห้าสิบคน แต่งตั้งโดยท่านเอง แต่งตั้งน้องชายให้มาเลือกพี่ชายยกตัวอย่างนะครับ มันไม่เป็นประชาธิปไตยไม่เป็นไม่เป็นสากล เศรษฐกิจ ก่อนโควิดมาเนี่ย ไม่ได้ดีเดย์อะไรนะครับตกต่ำ ประชาชนทำมาหากินยากลำบากมาก ไม่ว่าสาขาไหนครับ นี่แหละท่านถึงโชคร้ายหรือเปล่าหรือว่าท่านไม่มีฝีมือ ในการบริหารราชการแผ่นดิน ประชาชนเขาถึงไม่ให้คะแนนคุณ ประกาศพรกฉุกเฉินรวบอำนาจ มาเป็นผู้ในการสอชหรือประธานสอชเอง ไม่เอารัฐมนตรี ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลมาอยู่ในสอชเลย ไปใช้ข้าราชการประจำ ระดับปลัดกระทรวง หรือ ระดับที่เทียบเท่า มาบัญชาการเอง ความน้อยเนื้อต่ำใจ จากพรรคการเมือง ก็มีนะครับจากพรรคประชาธิปัตย์ ก็มี ในการดูแลหน้ากากอนามัยเนี่ยก็ไม่สำเร็จ จากเจ้ากระทรวง โดยตรงสาธารณสุขก็มีปัญหา มีปัญหาตั้งแต่ การพยากรณ์บอกว่า มันเป็นโรคหวัดธรรมดา จนมาถึง วันสองวันบอกโอ้ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ ครับ การแก้ไขปัญหา ของรัฐบาลชุดนี้ จึงมีปัญหาจริงๆมีปัญหาให้ประชาชน แม้คุณจะเชิญใครต่อใคร มาก็ยังมีปัญหาอยู่ดีครับ เขามองว่า คุณทักษิณชินวัตรจะได้รับเชิญไหม ฮะ คุณทักษิณชินวัตรจะได้รับ เทียบเชิญมาไหม ซึ่งผม กับอาจารย์นะครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สองคนครับสวัสดีครับ เรื่องเราได้พยากรณ์ว่าเขาไม่เขาไม่เชิญทักษิณแน่นอน
โอ้โหไม่
<laughs> เลื่อนคุณประยุทธ์มหากิจสิริขึ้นมา หนึ่งในยี่สิบคนนั้นก็มีคุณสมพร จึงรุ่งเรืองกิจ มารดาของคุณ ธนาธร
ธนาธร
จึงรุ่งเรืองกิจ ชาวชาวโซเชียลบอกว่าโอ้ไปทำร้ายทำลายเขา ตัดสิทธิ์ในทางการเมืองเขายุบพรรคการเมืองเขา แล้วยังจะมาเชิญแม่เขา <laughs> ให้มาที่ทำเนียบรัฐบาล ครับก่อนนั้นนั้นก็เอา นักการเมืองกะเลกวราชนะกะเลกราช ออกมาด่าเขาอีก
อืม
บอกว่าเนี่ย ไปแจกเงิน สองพัน บาทให้ครอบครัวที่บางพลีสมุทรปราการแจกเพื่อการเมืองหรือเปล่า เนี่ยปากของพวกคุณเนี่ยใช้เด็ก เด็กเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเด็กที่ไม่มีความเชื่อถือทางการเมืองออกมาโต้ตอบ แล้วคุณจะไปเรียกเขามาปรึกษาหารือ
ใช่
นะผมไม่อยาก
อืม
องคาพยพของพวกคุณมัน มันมันไม่น่าเชื่อถือ
อ่า
นะ
ครับผม
ไปได้ไปได้อาจารย์
โอ้
ไปได้อาจารย์มามาเดินคู่แล้วอ่ะ
ได้อาจารย์ ได้แล้วครับ ครับนี่อ้าวมา
slow slow
พ่อใหญ่
นี่พ่อใหญ่ จะทำอะไรเนี่ยครับ
จะไปไป ล้อมต้นละกอแล้วก็จะเอาไอ้ใบไม้พลางมันไว้หน่อยเพราะมันแดด
เออ
กรุงเทพก็พอเพียงได้
พอเพียงได้พอเพียงได้
แดด แดดมันร้อนนะอาจารย์
นี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดสิบสามแล้วครับ
โอ้ปีหน้าเจ็ดสิบสี่นะ
ครับ
<laughs> ครับตอนเช้าก็เดินออกกำลังกาย นี่สังคมผู้สูงอายุเยอะครับที่นี่ครับ ผมไลฟ์สดเมื่อวานคนเข้ามาชมเยอะเลย ครับประมาณสาม สามหมื่นเคสามหมื่นเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ไอการที่จะเรียก เศรษฐีมาปรึกษาหารือเนี่ย มันเป็นเรื่องมันเป็นเป็นประเด็นทางสังคมแล้วว่าคุณจะเอื้อประโยชน์ให้กันหรือเปล่า
อ่า
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมพูดไปแล้วว่าเศรษฐีรวยจริงๆนะยากจนไม่ยากจนคือประชาชน
ก็เพื่อน
ครับ
เมื่อวานนี้ไป
ครับ
ขึ้นทางด่วน
อ่า
พอผ่านพระรามสี่มันก็จะมีคนมีอะไรนะคอนโดอพาร์ตเมนต์ของคนจนอยู่
ครับ
นั่งอยู่หน้าบ้านมันออกไม่ได้ไปไหนไม่ได้มันนั่งรอกันอยู่
อ่า อ่า
มันก็เลยนั่งรอกันอยู่เพื่อนบอกโอ้ยน่าสงสารเขา
อ่า
ก็เลยว่าเออช่วยกัน คนไหนมีเงินมีทองก็ช่วยกันทำอาหงอาหารไปแจกเขา
ครับ
นะครับพวกที่ตกงานบางทีเขาหาเช้ากินตอนเย็นหาตอนเย็นกินตอนเช้า
ครับ
บางทีสงสารเขานะครับ
ครับปัญหาเนี่ยประสบพบเห็นกันทุกคน แต่ท่านนายกรัฐมนตรีผมเรียกท่านนะครับตามตำแหน่งหน้าที่ ท่านก็พยายามที่จะ ใครก็ว่าตาบอดคำช้างแล้วเนี่ย คิดอะไรได้ก็คิด ลืมตัวลืมว่าตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี ทำหนังสือเปิดผนึกไปหา มหาเศรษฐีเจ้าของกิจการนายทุนต่างๆมัน มันไม่พ้นเรื่องเอื้อประโยชน์ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ท่านบอกว่า ไม่ใช่จะเอื้อประโยชน์ให้กันเหรอเกาหลังกันเหรอเรื่องนี้นะ ผมให้นี้คุณนะสมัยก่อนผมให้นี้คุณแล้วไง ใช่ไหม เรื่อง ที่ประชุมศูนย์เศรษฐกิจเป็นไงต่ออายุห้าสิบปียังไงโอ้เยอะแยะนะครับชาวบ้านเขาก็คิดได้ ผมเลยเขียนกลอนนะครับเพราะผมนอนแต่หัวค่ำ แล้วก็ตื่นแต่เช้าครับ
อากาศกำลังดีเช้าเช้าฟังกรกันครับ
อ่าผมผมก็ เขียนกลอนนะครับเขียนไว้ แปดบทอาจจะยาวหน่อย ตั้งหัวเรื่องไม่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 มีหัวเรื่องนะครับ <laughs> หัวเรื่องว่ารัฐบาลขอทานกันแล้วกัน <laughs> ผมเขียนไว้ว่า จดหมายเปิดผนึกถึงเศรษฐี จากนายกรัฐมนตรีศรีสยาม ช่วยทีเถอะโชคร้าย โรคร้ายมันคุกคาม มันลุกลามไปทั่วประเทศไทย ถ้าไม่ช่วยมวยแน่แก้ไขยาก สู้โควิดลำบากยากแก้ไข พ่อเศรษฐี ล้วนคนดีมีน้ำใจ มา รีบมาเร็วไวช่วยชาติที ก่อนหน้านี้รัฐเอออวยช่วยพวกท่าน จึงร่ำรวยมหาศาลถึงเพียงนี้ คราวโชคร้ายไวรัสมาราวี จึงเกิดจึงเชิญชวนพ่อเศรษฐีร่วมช่วยกัน รัฐไม่มีเงินทองจะกองให้ เศรษฐกิจจะล้มละลายแล้วนะท่าน ถูกโควิด ไนน์ทีนมาโรมรัน ถ้าไม่ร่วมฝ่าฟันตายแน่นอน มาให้หมดมหาเศรษฐี
เดิน
มาให้หมด มาให้หมดมหาเศรษฐีมาให้หมด เว้นทักษิณ ฉันของดเอาไว้ก่อน เว้นทักษิณฉันของดเอาไว้ก่อน คนอื่นฉันยินดีสถาพร ทักษิณมาเดี๋ยวเดือดร้อนที่นั่งฉัน
เออ <chuckles>
<laughs> สี่หมื่นหกพัน ล้านยึดไปแล้วจากทักษิณ เศรษฐีคงได้ยินใช่ความฝัน ถ้าไม่มาระวังตัวไม่ยืนยัน ตัวใครตัวมันรู้ไหมเอ่ย ได้แต่คิด ได้แต่คิดถึงเท่าชูชก เท่าซกมกขอทุกอย่างใช่ไหมเอ่ย
อืม
เป็นปรมาจารย์ขอทานที่คุ้นเคย ประยุทธ์เลยเลียนแบบเป็นขอทาน
<chuckles>
ที่เขียนกลอนใช่ประชดสบถด่า เพียงไม่อยากให้ใครว่าพนะท่าน เป็น รัฐบาลขอทานไปวันๆพนงจพชอตผู้นำโง่จะพาฉันอดตายเอ้ย <laughs> โอ้โหก่อน
สาธุ
โอ้นะครับก่อนผมเนี่ย
ก่อนสุดยอดเลย โอ้ ฝากไปให้นะผู้ใดได้ยินก็ได้
ครับ ฝากฝากก่อนเป็นไงฟังก่อนแล้วเป็นยังไง
อ่ะ ครับ ฟังก่อนแล้วก็สะท้อนทุกอย่างเนาะ
ครับ
เหมือนนกกระสาเลือกเลือกนายเลยพวกเราก็
<laughs> พวกก็ว่าเขามาไม่ถูกต้องเนี่ยเนาะ
อ่าไม่รู้จะทำไงมันเลือกไม่ได้
เขามาจากรัฐประหาร เดี๋ยวนี้เราก็เลือกไม่ได้แล้วครับต้องให้เขานำแต่ว่าทำอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางหน่อย ผมใส่แมสนะครับหน้ากากแต่เวลาจัดรายการก็เอาแขวนมาตรงนี้แหละครับ นะก็เลยให้กำลังใจท่านนะครับ ไม่ใช่ว่าหยิกแกมหยอกนะผมเอาจริงนะ ผมเอาจริงนะ ทำอะไรเนี่ยคุณเป็นนายกรัฐมนตรีนะ อ่าไปอยู่กับต่างประเทศแหมคุณองค์อาจกล้าหาญมาก จะบริจาคชุดอะไร ให้แก่ประเทศอาเซียนประเทศละหมื่นชุด ชุดของบุคลากรทางแพทย์ในการตรวจโควิด
เพื่อนเป็น
ทำเป็นเศรษฐี
เพื่อน
ทำเป็นคนใจบุญ
เพื่อนเป็นพยาบาลอยู่ตามหัวเมือง
ครับ
เพื่อนเพื่อนเป็นพยาบาลอยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยยังรออยู่นะครับรอชุดต่างๆที่จะส่งไปให้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้อาเซียนก่อน
อืม โอ้ย
<laughs> นี่แหละครับ
โรงพยาบาลในเมืองไทยรออยู่
ครับ
โรงพยาบาลเมืองไทยโรงพยาบาลโคกศรีสุพรรณสกลนครก็ยังไม่มี
ครับ
โรงพยาบาลวาริชโรงพยาบาลพังโคนรออยู่ครับ ส่งไปให้หน่อยนะครับที่สกลนคร
<laughs> นั่นน่ะสิ ไม่เอาไปให้ประเทศอาเซียนก่อนอ่ะ ก็ให้กำลังใจนะท่านนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับฝากกรอน รัฐบาลขอทานนะครับซึ่ง Twitter ขึ้นเทรนด์มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ คนคิดเห็นตรงกันรัฐบาลขอทานรัฐบาลชูชกครับ ขอบคุณครับวันนี้ครับสวัสดีครับ